ลูกพี่กับลูกน้อง
เออ
นะครับที่แบบมีใจให้กัน
ครับ
แบบที่ไม่รู้ตัว
เออ
คือฝั่งนี้เขามาเต็มเลยแหละ
นะฮะ
เพราะเขารู้ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเขาก็รู้ว่าเราเป็นผู้ชายก็
เออ
ครับ
คือสามารถที่จะแบบ รักได้
ชอบได้
แต่เรานี่สิ
แต่เราเนี่ยสิ
แต่เรา
ในเรื่องเนี่ย
คือพี่เวียถามจริงๆนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ย
ไม่คือในเรื่องเขาต้องคิดว่าไอ้เพชรเนี่ยเป็นผู้ชายตลอดเวลา
นั่นน่ะสิ
ใช่
นะฮะ
เราเผลอใจเผลอไผลยังไงขนาดนั้นน่ะ
คือหนักมากครับแบบยิ้มคนเดียว
ครับ
แล้วก็แบบ
เออ
พูดคุยกันแล้วแบบเผลอหัวเราะออกมา
ใช
กับผู้ชาย
่
ด้วยกันเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกันเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วว่าไงลูก
เออ
น้องทัก
น้องวนมารอบสองแล้วนะคะพี่เวีย
พี่ผู้ชายทั้งแท่งนะน้อง
เอ
ไม่เชื่อมาดูได้
เอ้ย
เช็คของได้
น้องยังเด็ก
ใช่
เช็คของได้
อยู่
เออ
ก็ในเรื่องผมก็ค่อนข้างที่จะรำคาญตัวเอง
นะ
คนอื่นเขาดูออกหมดนะว่าไอ้เจ้าเพชรเนี่ยเป็นผู้หญิง
ฮะ
อืม
ไม่แต่ผมว่าความสนุก
แต่ด้วยความที่ตอนเจอครั้งแรกอ่ะครั้งแรกที่เจอคือ
ครับ
มันยืนฉี่
เออ
ถูกไหมฮะคือภาพที่เราเห็นคือยืนฉี่ด้วยกัน
ครับ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ อ
เฮ้ยแมนแมนคุยกันครับ
แมนคุยกัน ภาพที่สองก็คือตะคริวกินมันเราก็ไปช่วยนวดนวดนวด
ครับ เป็นนวดให้
เออ
พอนวดขึ้นน่องปุ๊บปั๊บโอ้โห แข็งเป๊กเลย คือเราไม่รู้ไง
เข่าแข็ง
ไม่ครับคุณพ่อเขาเพิ่งให้ประหลัดขิกมา
อ๋อ
ใช่
ไว้ป้องกันตัวในป่าแล้วมันเป็นไม้ที่ยาวมาก
เป็นแท่งเลย
แม่
ขิกอะครับ
เราก็เลยคิดว่า
ใหญ่เหลือเกิน
มือผมไปโดนปั๊บ ผมคิดว่าโอ้
โอ้
พ่อรักนะเนี่ย
โอ
โอ้
ประหลัดคนนี้
พ่อให้มาเยอะเลย
ไม่แต่มันน่าจะตลกตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วนะใช่ไหมเวลาอ่านบทเนี้ย
ใช่ก็นั่งขำมันแบบอ่ะมันก็เลยเป็นความเชื่อที่ พระเอกณดลเชื่อไปแล้วว่าเขาเป็นผู้ชายแน่ๆ
ครับ
ใช่
ซึ่งณดลเองเนี่ยยังไม่ได้เอะใจในความรู้สึกของตัวเองแต่พวกเราทุกคนเนี่ยเอะใจในความรู้สึกของพี่เวียแล้วเพราะว่าล่าสุดเนี่ยไปรับรางวัลมานะคะ
ใช่ ครับ
ครับ
จากภาพยนตร์เรื่องมาริลา
ครับผม
อันนั้นก็เป็นแนวนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
กวาดรางวัลทั่วโลกมาเรื่องนี้ก็เป็นแนวนี้อีกแล้ว
ใช่
ครับ
ครับผม
ถามจริงๆนะคะในใจตอนนี้เนี่ยหันไปมองน้องซันแล้วรู้สึกอะไรไหมคะ
ครับ ผมว่าไอ้เรื่องแบบนี้ มันจะออกตอนสักอายุ40ครับผม ตอนนี้ขอทำงานก่อน
ขอโฟกัสงานก่อนโอ้ต่อเลย
บ้าแล้วก็โอ้ถ้าผมเป็นนะ
ไม่ใช่เฮียไม่ใช่นะ
โอ้โห ผมมันโอ้โหผมน่าจะผิดที่ผิดทางมากเลย ไลฟ์สไตล์ผมนี่ถ้าผมเป็นนี่ต้องเป็นการแบบ คงเป็นคนแรกในวงการของเขาเลยครับที่มีแบบนี้
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวยังไง40รอดูกันอีกทีหนึ่ง
รอดูเวียสายวายเวียสายวายรอดูอีกทีนะฮะ
เฮ้ย ไม่ โอ้โหทั้งแท่ง
ทั้งแท่งนะอ่ะมาที่น้องโบบ้าง
ครับ
เราก็เป็นนางเอกสายฮา
ค่ะ
สายฮามาเจอหนุ่มฮอตอย่างพี่เวียเราเกรงไหมนี่เรื่องแรกที่เล่นด้วยกันนะคะ
ค่ะ เรื่องแรกค่ะเรื่องแรกที่ด้วยกันแล้วก็ จริงๆอะเกรงแต่เก็บอาการ
เฮ้ย
ไม่ให้รู้หรอกกลัวโป๊ะกลัวโป๊ะ
หัวโป๊ะหัวโป๊ะพี่เวียรู้ไหมว่าน้อง
ใช่